ข้อถัดไปข้อนี้ถามว่า จากภาพถ่ายจากกล้องจุลทรรศน์นะภาพที่เห็นเนี่ยเป็นโครงสร้างส่วนใดของพืชและมาจากพืชชนิดใดพี่จะบอกว่านี่เลยดูพระเอกอยู่ตรงนี้ ชึบนี่อันนี้เนี่ยเหล่านี้เนี่ยนะคือมัดท่อลำเลียงเหล่านี้คือมัดท่อลำเลียงมัดท่อลำเลียงที่มีหน้าตาเป็นหน้าคนแบบนี้ นี่ หน้าตาเป็นหน้าคนแบบนี้เนี่ยคือมัดท่อลำเลียงที่อยู่ในลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเห็นแบบนี้รู้เลยว่ามันคือ มัดท่อลำเลียงที่อยู่ใน ลำต้นพืช ใบเลี้ยงเดี่ยว อยู่ในสเต็มของโมโนคอตเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบได้เลยเราเห็นปั๊บเราตอบได้เลยว่ามันคือลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเรามาดูว่าแต่ละส่วนของมัดท่อลำเลียงคืออะไรบ้างอันนี้ต้องรู้นะนี่สำคัญมากๆหน้าผากเนี่ยคือ โฟลเอมก็คือมัดท่อลำเลียงอาหาร ตาสองตาเนี่ยนะคะคือไซเลมก็คือท่อลำเลียงน้ำส่วนปากเนี่ยก็คือ air space หรือว่าเป็นช่องลมนั่นเองเห็นหน้าตาแบบนี้ปั๊บรู้ทันทีมันคือลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เพราะมัดท่อลำเลียงของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นหน้าคนแบบนี้และมัดท่อลำเลียงของมันเนี่ยก็จะ กระจัดกระจายมัดท่อลำเลียงของมันก็จะเรียงตัวกระจัดกระจายรอบลำต้นไม่ได้เป็นระเบียบเหมือนพืชใบเลี้ยงคู่ ข้อถัดไป มาดูเขาถามว่าการตรวจหมู่เลือดของลูกเพียงอย่างเดียวนะสามารถพิสูจน์ได้ว่าทารกไม่ใช่ลูกของสามีหลวงที่กำลังฟ้องหย่าภรรยาเพราะอะไรดูสี สามีภรรยาต่างมีเลือดกรุ๊ปโอ ชายอีกคนมีเลือดกรุ๊ปอะไรก็ได้ยกเว้น AB อันนี้ก็ไม่จำเป็นไหมสมมติชายอีกคนมีเลือดกรุ๊ป O ลูกออกมากรุ๊ป O ก็อีลุงตุงนางเลยดิไม่รู้ว่าเป็นลูกใครกันแน่ใช่ปะ มาข้อขอไข่สามีภรรยาต่างมีเลือดกรุ๊ป AB แต่ชายอีกคนมีเลือดกรุ๊ป O ซึ่งอันเนี้ยก็บอกอะไรไม่ได้เพราะว่าสมมุติว่า สามีภรรยา AB ทั้งคู่แล้วลูกออกมาเป็นกรุ๊ป A อย่างเงี้ย ก็ชายอีกคนก็อาจจะให้ I เล็กมาแล้วไปผสมกับ I ใหญ่ A ของแม่ก็ได้ถูกปะลูกก็ได้เลือดกรุ๊ป A เหมือนกัน ต่อมาข้อคอควายสามีภรรยาต่างมีเลือดกรุ๊ป O ชายอีกคนมีเลือดกรุ๊ป AB อันเนี้ยใช่เลยบอกได้เลยว่าเป็นชู้เปล่าเพราะดูนะสามีภรรยานะมีเลือดกรุ๊ป O กรุ๊ป O เนี่ยแปลว่าจีโนไทป์ของเขาคือ I ใหญ่ I เล็ก I เล็ก สามีภรรยาเป็น I เล็ก I เล็กผสมพันธุ์กับ I เล็ก I เล็กทั้งคู่ลูกออกมาก็เป็น I เล็ก I เล็ก 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเนี่ยต้องเป็นกรุ๊ป O 100% ลูกเป็นกรุ๊ป O แน่นอน แต่ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณแม่นะคะไปผสมพันธุ์กับผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็น AB แม่คือ I เล็ก I เล็กไปผสมพันธุ์กับ AB AB คือ I ใหญ่ A I ใหญ่ B ใช่ไหม ผสมพันธุ์กันออกมาลูกก็จะได้เป็น I ใหญ่ B I เล็ก กับ I ใหญ่ A I เล็กในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นลูกชู้เนี่ยนะก็ต้องเป็นเลือดกรุ๊ป ลูกชู้ก็จะเป็นกรุ๊ป B หรือไม่ก็กรุ๊ป A เพราะฉะนั้นถ้าออกมาปั๊บลูกกรุ๊ป O จบเลยก็เป็นลูกของผัวหลวง อย่างนี้แบบว่าไม่ใช่เมียหลวงนะผัวหลวง แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกออกมาเป็นกรุ๊ป A หรือกรุ๊ป B ก็รู้เลยว่าเป็นลูกของผัวน้อยนะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อคอควาย ข้อถัดไป หากมียากำจัดศัตรูพืชปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำนะ ถามว่าเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นจาก biological magnification ดูซิ biological magnification แปลว่าอะไร biological magnification บอกว่า สารพิษ จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ สารพิษจะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ตาม food chain นั่นก็แปลว่ายิ่งสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้บริโภคอันดับหลังๆอ่ะก็ยิ่งจะมีสารพิษอยู่ในตัวมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ ข้อกอไก่บอกว่านกเหยี่ยวซึ่งเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้าย จะมีความเข้มข้นของยากำจัดศัตรูพืชสูงกว่าปลาตะเพียนซึ่งเป็นผู้บริโภคอันดับ2ก็ถูกนะ กาไป ขอไข่มาดูเพื่อความแน่ใจแล้วก็ดูทุกข้อ เนื้อเยื่อของปลาที่อยู่ในแหล่งน้ำจะมีความเข้มข้นสูงกว่าเนื้อเยื่อของแมวที่กินปลา ไม่ใช่ แมวที่กินปลาต้องสูงกว่าสิ เพราะว่าแมวเป็นผู้บริโภคอันดับหลังกว่าก็ต้องมีสารพิษมากกว่า แหล่งน้ำข้างเคียงอันนี้ไม่เกี่ยวเลย แหล่งน้ำข้างเคียงจะมียากำจัดศัตรูพืชหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับว่ามันแบบว่าไหลไปตามดินแล้วก็ไปตกอยู่แหล่งน้ำข้างเคียงด้วยหรือเปล่าใช่ไหม สัตว์ทั้งที่อยู่ในแหล่งน้ำจะมีการปนเปื้อนของยากำจัดศัตรูพืชแต่สัตว์บกรอบๆไม่มี ข้อนี้บอกไม่ได้หรอก จริงๆ ถ้าสัตว์บกมันกินสัตว์น้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำมันก็ต้องมีเหมือนกันถูกปะล่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อกอไก่ ข้อถัดมาบอกว่าในการเพิ่มของประชากรแบบ logistic growth นะคะ เมื่อประชากรมีจำนวนสมาชิกใกล้เคียง carrying capacity แล้ว ประชากรจะเป็นอย่างไร ปกติ population growth หรือว่าการเจริญเติบโตของประชากรเนี่ย มี 2 รูปแบบหลักใช่ไหม แบบหนึ่งเป็นแบบที่กราฟออกมาเป็นตัว J ซึ่งเราเรียกว่าเป็น exponential growth exponential growth exponential growth เนี่ย พวกนี้นะ เราจะเห็นอ่ะ เดี๋ยวให้แกนก่อน แกน y คือจำนวนประชากร แกน x คือเวลานะที่เราจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตยิ่งเพิ่ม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 ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ปะโดยยิ่งนานเนี่ยยิ่งเพิ่มเร็วขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด exponential growth เนี่ยนะคะจะเกิดกับสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีปัจจัยจำกัด จะเกิดกับสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีปัจจัยจำกัด ในขณะที่การเจริญเติบโตอีกแบบหนึ่งจะเป็นกราฟรูปตัว S ที่เราเรียกว่า logistic growth เป็นแบบนี้ แกน y เป็นจำนวนประชากรเหมือนเดิม ส่วนแกน x ก็เป็นเวลาเดี๋ยวพี่ขอวาดหน่อย กราฟพี่มัน ประมาณนี้ดีกว่า แบบที่2เนี่ยเราเรียกว่า logistic growth logistic growth หน้าตาของมันจะเป็นตัว S แบบนี้ เราจะเห็นว่าช่วงแรกมันจะโตช้าใช่ไหม แล้วช่วง2ก็โตเร็วพุ่งพรวดขึ้นมา ช่วง3ก็โตช้าใหม่จนในที่สุดเนี่ยนะคะ เมื่อมันเข้าใกล้ๆค่าที่เรียกว่าค่า carrying capacity ไอตัวตรงเนี้ยเส้นเนี้ยเราเรียกว่า carrying capacity คำว่า carrying capacity เนี่ยหมายความว่าเป็นจำนวนประชากรมากสุด เป็นประชากรมากสุดที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยสามารถรับได้ คือมันจะมีประชากรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเห็นปะ ทีนี้เขาถามว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตเข้าใกล้ carrying capacity จะเป็นอย่างไร ดูสิ พอมันยิ่งเข้าใกล้ carrying capacity อัตราการเติบโตมันจะน้อยลงน้อยลงจนหยุดโตไปในที่สุด เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่าอัตราการเพิ่มประชากรลดลง ตอบข้อขอไข่ ไอ้แบบ logistic growth เนี่ยที่มันรองรับประชากรได้จำกัดก็เพราะว่าสิ่งแวดล้อม สวล คือสิ่งแวดล้อมนะ สิ่งแวดล้อมของมันเนี่ยมีปัจจัยจำกัดอยู่ หรือที่เราเรียกว่ามีตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อม หรือมี environmental resistance นั่นเอง ซึ่งทำให้มันมีจำนวนจำกัดของประชากรที่สามารถรับได้